ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ หลังจากปู่เพิ่นเอาเลขเสือกไปแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ฮู้แล้วว่าปู่เพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งในช่องในคลิปเบิ่งอีกเที่ยหนึงเนาะค่ะ ก็ไลฟ์สดเบิกทรัพย์หน้าขี้เบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้ก็ มีเหตุการณ์ประหลาดมื้อนี้ก็สิมาขออันเสียกคือกันแหละพี่น้อง อันนี้ส่วนตัวของเบิกทรัพย์เด้อค่ะสิเว้าสู่ฟัง ก่อนที่แอดมินจะมาถ่ายทำเมื่อวานนี้มาสัมภาษณ์ปู่ แต่ว่าเพิ่นเอาเสียกไว้ในหัน นั่งใกล้ๆนี่ปวดหัวเลยค่ะตอนนี้ ก็เลยว่า อ่า ขอเลขเชือกให้เล่าแตกสามตัว ให้หกห้าเก้า มันออกหกศูนย์เก้าตำเล่าก็ได้ก็เลยบ่เข้าดอก แต่ว่าเพิ่นผนำไปเข้าฝันเมื่อคืนนำไปต้อง คนอยู่ในเฮียนน่ะก็ต้องเบิกทรัพย์ ลูกสาวต้นหอมก็นอนละเมอให้ ให้เคาะประตูบันไดก็บ่เปิดก็โดนเติบซัวเพิ่นสิหูเมียคิงเนาะค่ะ บาดนี้ต้องต้นหอมแล้วก็เลยมาต้องโอปอ โอปอละเมอสวดมนต์เบิกทรัพย์ก็เลยดึกหมอนนี่ใส่โอปอก็เลยตื่นเนาะค่ะ ตื่นแล้วโอ้ยปวดหัวพี่น้องซูนคิงเลยเดี๋ยวนี้ปวดหัว บาดนี้ก็เลย นอนบาดนี้ ราวๆตีสาม ฝันว่าไปขี่รถไป ขี่รถเก๋งไปหมู่บ้านหนึ่งขี่กายมองเขาเอาเลขเสียกบัดนี้ มองเขาเอาเลขเสียกก็เลยลงไปเบิ่งน้ำเขาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแบตผู้ขาก็สิหมดพี่น้อง เอฟ ซี ก็โทรมาพอดี เว้าต่อเนาะค่ะขี่รถขายไปเห็นเขาเอาเลขเสื้อกันก็เลยจอด ในฝัน จอดแล้วก็เลยลงไปลงไปไปหาเลขเสียก ไปแล้วล่ะเห็นแต่เพิ่นอัน เฮ็ดเสียกไว้ใส่คอไว้จั่งซี้เนาะห้อยโอนโตนอยู่จั่งซี้เนาะกลางเรือนเสาเรือนเนาะค่ะบาดนี้น้ำเหลืองเพิ่นก็ไหลลงปอกปอกเต็มพื้นพื้นเรือนน่ะนะเพิ่นผูกอยู่กลาง คือเรือนเนาะบ้านเฮาเอิ้นคือเรือนมันเป็นบ้านไม้ในฝันน่ะนะ บ้านนี้ก็เลยเจ้าของบ้านเลยจ้างอันสร้างรื้อบ้านน่ะมารื้อ เบิกทรัพย์ก็เลยถามสร้างผัวกับเมียว่า สร้างเจ้าเป็นจั่งใดเจ้าคือกล้ารื้อบ้านเสียก ผีเสียกสิบ่นำเจ้าบ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นรื้อจนวินจนจนเพิ่นสิ้นซ่าแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไปหลายหม้องแล้ว เพิ่นก็รื้อมีอีกหลายหลังที่รอให้ไปรื้อก่อนเพราะว่า เวลาเพิ่นผูกคอแล้วเนาะ คือเจ้าของบ้านก็สิจ้างเพิ่นนี่ไปรื้อเรือนสิบ่เอาเรือนไว้เพราะว่ากสันวิญญาณก็สิวนเวียนวนเวียน เพิ่นเว้าสู่ฟังในฝัน เจ้านี่ผูกใหม่ๆเด้ว่าซั่นเลียดเต็มอยู่กับอันนั้นก็เบิกทรัพย์ก็เลยว่า อายุเพิ่นจักปีล่ะ ผู้เพิ่นผูกขนาดว่าซั่นได้ถามสร้าง อันนี้ฝันเด้อค่ะ สร้างก็เลยว่าจื่อบ่ได้เล่าๆเจ็ดสิบแปดนี่ละเพิ่นว่า แต่นี่เจ้าเขาจ้างเจ้ามาลือเฮียนเสียกผีนี่ เขาจ้างเจ้ามาจักบาทเบิกทรัพย์ได้ถาม เพิ่นก็เลยว่าเขาจ้างมา ห้าพันบาทจ้างแพงอยู่เด้เพิ่นว่า อุ้ยเงินห้าพัน ก็บ่แพงดีละเนาะเบิกทรัพย์ก็เลยว่าเนาะ ในฝันหั่นน่ะ ฝันซ้ำนั่นล่ะ ตื่นแหมพี่น้อง ค่ะ หรือว่าโอ้ยเวียนหัว สงสัยเพิ่นสิต้องเบิกทรัพย์เดี๋ยวไปบอกกันเสือกเพิ่นก่อนเพราะปู่เพิ่นเอาเสือกไว้ในศาลเนาะมื้อนี้มาเอาเลขเสือกแล้วก็มาเว้าความฝันสู่ฟัง คือเลขเสือกนี่ตามไปเข้าฝันแม่เบิกทรัพย์เมื่อคืนเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เบิกทรัพย์ไปกล่าวเพิ่นก่อน อีซี่กับตีซอยเบิกทรัพย์เด้อไปบอกไปกล่าวเพิ่นก่อนนะเพิ่นต้องแม่พี่น้อง เด้อบาดนี้อัน นำไปเมื่อคืนนี่ก็ดีใจอยู่ดอกไปยามกันนั่นแต่ว่าไปแล้วก็ให้โชคให้ลาภเด้อให้เลขมันออกกัน ของสลากบ่ใช่นี้เด้อ ให้มันออกสามตัวเลยเด้อ เพราะว่าฝัน มันแม่นจังได๋ก็ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งอันนี้ถูกงวดนี้ก็ดี สิพาไปทำบุญอยู่วัด ผลไม้มาเลี้ยงแล้วก็ ซื้อน้ำซื้อหยังมาถวายวัดธูปเทียนส่องแสงสว่างให้เจ้าได้ไปผุดไปเกิด ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่เบิกทรัพย์นี่ก็บ่เป็นลูกจักเที่ย ย่าเอ้ยเจ้าของเสือกหรือว่าดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้ลูกหลานมาดีเด้อ เรียกเฮ็ดให้แม่เบิกทรัพย์ผูกกับหลานนี่แม่ก็สิเฮ็ดต้นสมมาให้ การให้ทำบุญ อันนี้ออกสามตัว มาทำบุญเลี้ยงผลไม้ ซื้อของมาถวายวัดเนาะมันเป็นบุญเป็นของเป็นบุญโลดเนาะ แค่ อย่าว่าอย่าต้องกันเด้อ ค่ะ เมื่อกี้นั่งเว้ากับ เอฟ ซี เบิกทรัพย์รู้สึกปวดหัว ปวดหัวแล้วก็ไปแล้วก็เป็นเวียนหัวเนาะค่ะเนาะ เบิกทรัพย์ก็เลยไปขออนุญาตเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิว่าเบิกทรัพย์มาหยังเนาะเมื่อคืนเพิ่นไปหา เดี๋ยวสิเขียนทะเบียนรถที่ไปมื้อนั้นเนาะค่ะ ในฝันเนาะ อันนี้เป็นเลขแม่เบิกทรัพย์เด้อค่ะ เบิกทรัพย์ฝันเกี่ยวกับเลขเชือก เดี๋ยวสิเขียนเลขให้เบิ่งเนาะค่ะจักสิแม่นบ่แม่น เพิ่นจ้างมาม้างเรือนห้าพันว่าซั่น แต่อายุที่แท้ของเพิ่นนี่สี่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นเลขแม่เบิกทรัพย์ หลายๆคนก็อาจสิว่า บอกว่าถือจ้าเทีย ก็ขออภัยเนาะค่ะ งวดบ่หัน เบิกทรัพย์ค่ะสุยไป ฝันว่าหอบเงินมาหากองกองเป็นเงินหาหมื่น เขาเลยมาถามเอาเงินคืน ก็เลยเอาคืนเขาหมื่นเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยตามเล่าวไปหาศูนย์หนึ่ง แต่ว่าเลขไทยน่ะปล่อยแค่หาศูนย์กับศูนย์หนึ่งบ่ได้เอาหาหนึ่งเนาะค่ะ ก็ขอโทษ เอฟ ซี ที่มันตีบ่แม่น แต่ว่า เอฟ ซี ที่เพิ่น ตีเอาเองนะเพิ่นไปซื้อหาศูนย์หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งบาทก็ถือส่วนน้อย แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ถือมื้อนี้ก็เลยมาขอโชคเลขเสือก คันสิแม่นอีหลีก็สิลองซื้อเบิ่งเนาะค่ะ เขาว่าเขาก็พิจารณาเอาเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้แนวทางเบิกทรัพย์เด้อขออนุญาต สถานที่เพราะว่ามาถ่ายทำพอดีล่ะ ผีเลขเสือกนะนำไปเข้าฝันไปหาเบิกทรัพย์เนาะค่ะหมาก็หอนลูกก็ไล่ให้ผัวก็ไล่เอามาเข้าฝันเบิกทรัพย์ว่า เจ้าของบ้านน่ะไปจ้างสร้างรื้อรื้อบ้านว่าเขามาผูกคอ ใส่เพิ่นเสียชีวิตใส่ เบิกทรัพย์ขี่รถไกลไปพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปพ้อเพิ่น เอาทะเบียนรถนำบ่พี่น้อง แต่ว่าทะเบียนรถน่ะขี่รถเก๋งไป อันนี้เป็นรถเด้อค่ะจักสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้เนาะเก้าศูนย์เจ็ดแปด คันผู้ใดไปตามลาวก็สิบ่ได้อยู่บ่ เนี่ย ค่ะคันนั้นสิปีนหัว แต่ว่าศูนย์เก้าก็ออกตามลาวไปแล้ว อันนี้เสือกเพิ่นนำไป เบิกทรัพย์ก็สิขอเสียกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาเป็นแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเป็นความฝันเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ